สวัสดีครับทุกคนผมคือป๋าหลาด วันนี้เราอยู่กับเกม A3 Still Alive กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มค่าประสบการณ์ในการเพิ่มเลเวลนะครับสำหรับบางคนที่เพิ่งรู้อย่างเช่นผมนะ ก็คือในการทำเพิ่มค่าประสบการณ์ที่เราทำกันอยู่แล้วใช่ไหมครับจะมี quest พื้นที่ตรงนี้นะ ก็คือให้เราเข้ามาข้างหลังแล้วเราเลือกอันที่อยู่ล่างสุดเลยจะเป็นเหมาะสำหรับในเลเวลของเรา บางคนจะเข้าได้เพียงแค่ทูอากิแห่งสันตินะ แต่สำหรับผมคือ เข้าเกาะเย็นเยือกตรงนี้ได้แล้วที่ map ของโรเนมอนนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วจะเข้ามาที่นี่เลยนะ เขาจะวิ่งมาหากวางสัตว์เทพพลาด้านะ สัตว์เทพพลาด้าเนี่ย เราจะทำการ ใช้ตั๋วกวาดล้างนั่นเองนะ ทีนี้ตั๋วกวาดล้างนี่แหละ ที่ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีตรงนี้ด้วยนะ ก็คือในส่วนของร้านค้าแร่อินเนเทียนนะครับ จะอยู่ในส่วนของพิเศษนะ ตรงนี้นะ ผมเพิ่งจะรู้ว่ามันมีตรงนี้อยู่ก็คือ เราสามารถใช้แร่ 10,000 แร่ แลกตั๋วได้ 10 ใบนั่นเอง ทำไมผมถึงเห็นช้าจังเลยเนี่ย เสียดายอยู่ไม่รู้ว่าผ่านมากี่วันแล้วนะ แต่เราสามารถนำมาแลกตรงนี้ได้นะครับทุกคน ก็คือแลกได้วันละ 3 ครั้งก็คือ 30 ตัวนั่นเองสำหรับผมนะ 30 ตัวผมก็ใช้ 3 รอบพอดีนะ แต่ว่าเราสามารถซื้อได้ตามปกติเช่นกันที่ร้านค้ารายวัน และเข้าทั่วไปจะอยู่ในด้านหลังๆนี่นะนี่ ผมก็ซื้อวันละ 10ก็ใช้เลย ตอบรับ มันจะมีใบ reset แถมมาให้ด้วยนะ 1 ใบต่อการใช้แร่ 10,000 ผมก็ใช้ไปเลย เนี่ยจะเห็นว่าขึ้นมาละอยู่ที่ 53% ละจากประมาณ 48% เมื่อกี้ ก็ถ้าใครที่ขุดแร่มาแล้วมันเหลือ ไม่ได้ถอนออกไปใช้ก็สามารถใช้ตรงนี้ในการเพิ่มเลเวลได้เช่นกันนะ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆที่มาแนะนำในวันนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ